สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว หลังจากที่เราอยู่ตั้งแต่กับแตงโมไปเนาะค่ะ ฟางก็เพิ่งจะจะจะกลับบ้าน แต่ว่าคิดพ้อว่าเราจะต้องมาทำการเก็บบักม่วงนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเหลืองบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปบ่มเอาค่ะ เพราะเอาไว้นี่น่าจะบ่เหลือ บ่รู้ว่าคนหรืออิหยังจะลัก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงมหาชนกนะคะ จำได้บ่ ฟางเคยอัปเดตไปว่าลูกดกมาก ฟางเก็บไปประมาณสามรอบแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เพิ่งจะสุกแบบเหลืองๆ เห็นบ่คะในถุงเป็นเหลืองๆตรงปลาย แต่ว่าตรงหัวอาจจะบ่ทันได้สุกปานใด เดี๋ยวเราเอาเก็บไปบ่มไว้ค่ะ แล้วก็จะได้กินหวานๆกัน เด็ดเลยค่ะ เด็ดเลย เดี๋ยวประมาณมื้อนี้ก็อาจจะได้ประมาณสามลูกค่ะ เนี่ยมีอีกลูกหนึ่งที่สุกปลาย ปึ๊บ มดแดงหลายคัก อืม เดี๋ยวบ่ได้อัปเดตบ้านสวนเลยนะคะ ตอนนี้แบบรกมาก รกสุดๆ น้ำก็บกลงเยอะมากค่ะ คือกบ ปูปลาเห็นบ่คะ ปลาหมอค่ะ หรือว่าบ้านฟางเอิ้นว่าปลาเข็งนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยุงกัดหน้า <laughs> หญ้าก็แบบยังรกเลย เพราะว่าตั๊กแตนฟางหมดรุ่นแล้วนะคะ บ่มีตั๊กแตนแล้วตอนนี้ ก็เลยหญ้าก็เลยแบบงามเลย บ่มีตัวกิน นี่นะคะ มื้อนี้เราก็สิได้บักม่วงมหาชนกประมาณสามลูกค่ะ อ้ายถ้าจะเอาไว้ให้มันแบบสุกคาต้นเลย เหลืองเหลืองคาต้นเลย นั่นจะหวานฉ่ำมากเลยค่ะ ก็จะดีค่ะ แต่ว่าที่ฟางต้องเก็บไปก่อน เพราะว่ามันจะบ่เหลือถึงฟางค่ะ <laughs> ถ้าปล่อยให้มันสุกคาต้นขนาดนั้น คาดการณ์ว่าฟางจะบ่ได้กินค่ะ เพราะว่ามันจะหายโดยแบบหายปริศนาค่ะ แล้วถุงห่อฟางก็จะหายไปด้วย <laughs> ฟางเลยต้องเก็บก่อนนะคะ เก็บไปก่อน ไปบ่มไว้บ้าน ให้มันเหลืองทั้งลูก นี่มันเหลืองทั้งลูกก็ยังค่อยกินค่ะ แต่ตอนนี้มันจะเปรี้ยวแล้วค่ะ ตรงเนี้ยที่มันบ่ทันเหลืองอะมันจะเปรี้ยวมากเลย แต่ตรงเหลืองๆนี่จะหวานค่ะ ฟางว่าเวลาสุกหอมหวานแซ่บดีค่ะ มหาชนก นี่ล่ะค่ะ ก็เลยอยากจะพามาเก็บบักม่วงส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ได้พามาเฮ็ดหยังเลย เพราะว่าฟางพาตั้งแต่อยู่แต่กับแตงโม แตงโม แตงโมอย่างเดียวเลยนะคะ อย่างอื่นก็บ่ค่อยจะอัปเดตปานใดเลย วันนี้ก็เลยได้เวลาแบบมาเก็บบักม่วงนำกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ ซึ่งคลิปนี้ฟางก็จะกลับบ้านแล้วมันค่ำแล้ว นี่ก็หกโมงเกือบจะทุ่มแล้วนะคะ หกโมงครึ่ง แต่ว่าฟ้ายังบ่ทันมืดค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกัน ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บบักม่วงมหาชนกนะคะ คลิปนี้ฟางไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ